สวัสดีครับทุกคนครับโอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองน้ำแข็งพัทยา นะครับอุณหภูมิลบสิบห้าองศา บอกได้เลยว่า นะครับ หนาวสุดๆวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยว นะครับ ข้างในนี้จะเป็น ประติมากรรมน้ำแข็งนะครับก็คืออันนี้เป็นของจริง ลบสิบห้าองศานะครับ น้ำแข็งพวกนี้ถึงจะคงสภาพอยู่ได้นะครับ อันนี้เป็นการแกะสลักน้ำแข็งนะครับสวยงามมากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยมากนะครับ เดี๋ยวตามเด็กๆไปครับเด็กๆเขาจะพาไปเที่ยวข้างใน